ครัวไทยบ้านแซ่บนัวสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเฮ็ดกะหรี่ปั๊บไส้เค็มจ้ะพี่น้อง จะเป็นไส้ไก่เนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยเนาะจ้า ขั้นตอนแรกเราจะเฮ็ดไส้ก่อนเนาะจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้ะเอาไก่ลงไปผัดเนาะจ้ะ ผัดจนไก่สุกจ้ะพี่น้อง เราก็จะใส่มันฝรั่ง ต้มสุกแล้วเนาะจ้ะ ตามต่อด้วยหอมหัวใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องหั่นเต๋าจ้ะ ผัดไปเนาะจ้ะ ปรุงรสตามชอบเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่พริกไทยจ้ะ รสดีเนาะจ้ะ ซอสหอยจ้ะพี่น้อง ผงกะหรี่จ้ะใส่ลงไปเลยพี่น้อง น้ำตาลเนาะจ้ะ เพิ่มได้เนาะจ้ะพี่น้องรสชาติเพิ่มได้จ้ะ ผัดไปจนสุกเนาะจ้ะพอสุกแล้วเราก็จะพักไว้ให้เย็นเนาะจ้ะ เราจะมาเฮ็ดในส่วนของแป้งเนาะจ้ะแป้งชั้นนอกจ้ะพี่น้องอัตราส่วนที่อยู่ใต้คลิปเนาะจ้ะพี่น้องไปกดเบิ่งได้เนาะจ้ะผู้ใดสนใจเฮ็ดจ้า ใส่แป้งลงไปสามถ้วยตวงจ้ะพี่น้องแป้งสาลีจ้ะ น้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำปูนใสจ้ะห้าสิบมิลลิลิตรจ้ะเกลือครึ่งช้อนชาเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะน้ำตาลสองช้อนเนาะจ้ะพี่น้อง สองช้อนโต๊ะจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง เราจะนวดมือเนาะจ้ะ เข้ากันดีแล้วใส่มือนวดเลยจ้ะล้างมือให้สะอาดก่อนนวดเนาะจ้ะ นวดไปจนแป้งเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้อง เติมน้ำเย็นลงไปเนาะจ้ะห้าสิบมิลลิลิตรจ้ะพี่น้อง นวดไปเลยจ้ะ นวดจนแป้งเข้ากันเนาะจ้ะแป้งเข้ากันดีไว้แล้วพักไว้สามสิบนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะมาเฮ็ดในส่วนของแป้งชั้นในต่อเลยจ้ะ ใส่แป้งสาลีลงไปหนึ่งถ้วยตวงเนาะจ้ะ น้ำมันพืช ห้าช้อนโต๊ะเนาะจ้ะพี่น้องใส่ลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันจ้ะ ใส่มือนวดคือเก่าล่ะจ้ะ นวดเข้ากันดีก็พักไว้สามสิบนาทีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้นวดง่ายๆจ้ะพี่น้อง เข้ากันไวจ้ะ พักไว้เลยจ้ะครบสามสิบนาทีแล้วเราก็จะมาแบ่งแป้งกันเนาะจ้า แบ่งให้ได้หกก้อนจ้ะพี่น้อง แป้งนอกแป้งในเนาะจ้ะ ก็สิมีแบ่งไว้อีกก้อนหนึ่งเนาะจ้ะ หนึ่งร้อยกรัมเนาะจ้ะพี่น้องเอาไว้โปะหน้าเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็จะห่อแป้งชั้นนอกชั้นในเนาะจ้ะเอาแป้งชั้น ชั้นในห่อเนาะจ้ะกับแป้งชั้นนอกเนาะจ้ะ ห่อแล้วก็ ปั้นเป็นก้อนกลมๆเอาพักไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ตามคลิปเลยเนาะจ้ะ ก้อนน้อยๆนี่จะเป็นแป้งชั้นในเนาะจ้ะพี่น้อง พอเฮ็ดไปจนเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องเราจะมาขึ้นรูปเลยเนาะจ้ะเอาผ้าคลุมไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง มันสิแห้งจ้ะ ผ้าเปียกเนาะจ้ะ ปั้นหมาดๆเนาะจ้ะพี่น้อง รีดเลยจ้ะ รีดครั้งที่หนึ่งเนาะจ้ะ ม้วนแป้งเข้ามาหาเจ้าของพี่น้อง ม้วนแป้งเข้าหาตัวเนาะจ้ะ วางลงไปจ้ะ รีดอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ รีดเลยจ้า ตามคลิปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ม้วนเข้ามาหาโตคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง ม้วนเลยจ้ะตบทั้งข้างเขาเนาะจ้ะให้เสมอกันเนาะจ้ะ ม้วนไปตบไปม้วนไปตบไปเนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดแน่นๆเนาะจ้ะ ก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วก็จะแบ่งแป้งให้เป็นสองก้อนเนาะพี่น้อง เขาจะมาเฮ็ดโตกะหรี่ปั๊บเลยจ้ะ ใส่ๆเลยแล้วจ้ะ เอาแป้งโปะหน้าโปะลงไปเลยจ้ะ รีดแป้งแล้วจ้ะ รีดให้บางตามชอบเลยพี่น้องมักหนามักบาง มักแป้งหนาๆก็บ่ต้องรีดหลายพี่น้องมักบางๆก็รีดให้มันบางไปเลยจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง รีดเลยจ้า รีดเสร็จแล้วเราจะใส่ใส่เนาะจ้ะพี่น้อง เราจะเอาน้ำลูบขอบๆก่อนเนาะจ้ะ เอาไปใส่ใส่จ้ะพี่น้อง ตักใส่ใส่เลยจ้า พับเข้าไปนะจ้ะ บีบริมเนาะจ้ะบีบขอบๆจัดรูปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแน่นๆเนาะจ้ะบีบกดบีบกดเนาะจ้ะอันนี้เขาจะพับจีบเนาะจ้ะ กดลงไปเนาะจ้ะบีบแบบน้องพับจ้ะ บีบพับบีบพับไปเลยพี่น้อง เฮ็ดตามคลิปเลยเนาะจ้า บีบเนาะจ้ะ บีบพับบีบพับไปเรื่อยๆจ้ะอันสุดท้ายก็ พับไปข้างหลังเนาะจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้า เสร็จแล้วจ้า กะหรี่ปั๊บของเรา ชิ้นที่หนึ่งจ้าเฮ็ดให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้องชิ้นที่สองเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง สไตล์ครัวไทยบ้านจ้ะเฮ็ดกินเองจ้ะพี่น้อง มักรสใดก็เฮ็ดเอาเนาะจ้ะ ใส่ไส้เลยจ้า ตักใส่ไส้เนาะจ้ะพี่น้อง เอาน้ำลูบขอบคือเก่าจ้ะพี่น้อง พับเข้าหากันจ้า บีบเลยจ้ะพี่น้องบีบขอบๆเนาะจ้ะ บีบจัดรูปเนาะจ้ะพี่น้อง บีบไปเลยจ้า เราก็จะพับกลีบนะจ้ะ บีบพับลงไปพี่น้อง บีบแล้วก็พับลงไปจ้ะ บีบพับบีบพับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ มักห่างมักถี่ก็อยู่ที่เฮาเนาะจ้ะ บีบไปเลยจ้า เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้อง บีบจ้ะ เป็นอันเสร็จแล้วพี่น้อง เราจะไปทอดกันเนาะจ้ะพี่น้อง เราจะเฮ็ดไปจนแล้วเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปจะพาไปทอดเนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราได้สิบสองอันจ้ะพี่น้อง กะหรี่ของเราเนาะจ้ะ ไปทอดกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตั้งน้ำมันให้เดือดเนาะจ้ะ เอากะหรี่ปั๊บลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตามคลิปเลยเนาะจ้ะ เพิ่นสิไหม้ไวเนาะจ้ะพี่น้อง เปิดไฟอ่อนๆเนาะจ้ะ บ่ต้องเปิดแรงเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแป้งมันสิบ่สุกทั่วถึงเนาะจ้ะ ทอดไปเนาะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้า ก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะพี่น้อง ตักขึ้นเลยจ้า เราก็จะเอาประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายบ่จ้า
ผู้ใดสนใจก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อัตราส่วนเราก็มีอยู่ใต้คลิปเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสไตล์ครัวไทบ้านนี่ล่ะจ้า
สวยงามบ่จ้ะพี่น้อง กะหรี่ของเราวันนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ไปแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า